สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะออมตื่นเต้นมากๆเลยค่ะออมได้กดสั่งสินค้าไปหนึ่งชิ้นนะคะก็คือฟิล์มโทรศัพท์ค่ะ ฟิล์มโทรศัพท์ Oppo นะ อาร์ สิบห้า Pro เครื่องนี้นะคะคือใช้มานานแล้วค่ะแต่ว่าขาดการดูแลเอาใจใส่ค่ะตอนนี้คือหน้าจอ แตกหมดแล้ว <laughs> อันนี้ฟิล์มหน้าจอแตกหมดแล้วนะคะก็เลยสั่งมาติดเองครั้งแรกค่ะตื่นเต้นนะคะเพราะว่าทำครั้งแรกจริงๆค่ะปกติก็ให้ร้านโทรศัพท์ทำให้นะคะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าลองติดฟิล์มให้โทรศัพท์เครื่องนี้ครั้งแรกจะเป็นยังไงจะรอดไหมมาชมกันเลยค่ะ <laughs> มีฟองอากาศอยู่อะ <laughs> มีฟองอากาศอยู่อะ หนักกว่าเดิมครับ <laughs> เราทำได้แล้วอะ เมื่อกี้เหมือนจะไม่ได้นะคะแต่ว่าอาจจะไม่เนียนเท่าร้านที่เขาทำให้นะคะแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างนาน อันนี้ลองไปไล่ใหม่มานะก็ยังเห็น เห็นเห็นเห็นรอย เห็นรอย น้ำฟองน้ำอยู่นะคะ แต่อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนเท่าเมื่อกี้แล้วโอเคค่ะก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ทำเองใช้เองไม่เป็นไรค่ะครั้งแรกมีผิดพลาดกันได้ค่ะบ๊ายบายค่ะ